นักท่องเที่ยวแห่เที่ยวเกาะสมุย บรรยากาศตามแหล่งท่องเที่ยวสุดคึกคัก เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ของเกาะสมุย มีความคึกคักเป็นอย่างมาก ที่ชายหาดเฉวงตำบลบ่อผุด ชายหาดที่มีชื่อเสียงของเกาะสมุย พบว่ามีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน และทำกิจกรรมบนชายหาด ทั้งอาบแดด เล่นน้ำทะเล ขี่เจ็ตสกี รับประทานอาหาร และนวดตัวเพื่อผ่อนคลาย ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่เกาะสมุยไปจนถึงสัปดาห์แรกของปีใหม่ สำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มยุโรป และมีกลุ่มสแกนดิเนเวียมาเพิ่มขึ้น รวมถึงออสเตรเลีย อิสราเอล และจากชาติต่างๆ คละกันเข้ามา ทำให้สายการบินได้เพิ่มจำนวนเที่ยวบิน เพื่อรองรับการเดินทางมายังเกาะสมุย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยคาดว่ารายได้ในช่วงปีใหม่สัปดาห์เดียวของเกาะสมุยอาจถึง 3,000 ล้านบาท
สถานการณ์การท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นี้นะครับก็เป็นไปด้วยความคึกคักอย่างมากนะครับก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้ามาอยู่ในพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับและคาดว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับก็จะอยู่ไปจนถึงสัปดาห์แรกของ1สัปดาห์แรกของหลังจากปีใหม่นะครับซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวปีนี้นะครับแน่นอนก็ยังเป็นกลุ่ม ยุโรปนะครับโดยมีกลุ่มสแกนดิเนเวียเนี่ยมาแซมด้วยหลังจากที่เราไปทำตลาดมานะครับแล้วก็มีออสเตรเลียนะครับมีอิสราเอลมี ชาติต่างๆนะครับซึ่ง เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยคละกันเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนเที่ยวบินชั่วคราวนะครับซึ่ง จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาเพิ่มจากช่วงปกตินะครับและมีการเพิ่มจำนวน flight บินนะครับตรงเข้ามายังเกาะสมุยโดยอาจจะมีการขยับ flight นะครับจากเส้นการบินอื่นๆมาลงที่เกาะสมุยแทนและทางเรือก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการเสริมเที่ยวเรือเพิ่มมากขึ้นนะครับโดย มีการรองรับอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องมีการจองล่วงหน้านะครับส่วนห้องพักนะครับก็ยังมีห้องพักรองรับอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วมีกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าคริสต์มาสเองนะครับหรือเขาดาวนะครับซึ่งเขาดาวก็มี ทั้งริมหาดนะครับหรือโรงแรมต่างๆจัดนะครับที่ศูนย์การค้านะครับหรือที่ริมพลุเฉวงซึ่งจะมีพลุจนถึงตี 2นะครับตรงนั้นเองนะครับก็จะมีความคึกคักเกิดขึ้นและสำหรับทุกกลุ่มตลาดรวมไปถึงเส้นวัฒนธรรมอย่างเช่นสายกลางนะครับสายกลางของหน้าทอนซึ่งตอนเช้าก็มีตักบาตรวันที่1ปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลของนักท่องเที่ยวครับสำหรับในช่วงเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับเฉพาะช่วงสัปดาห์เดียวนะครับก็ หนึ่งสัปดาห์ในช่วงปีใหม่เนี่ยตัวเลขอาจจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 ล้านบาทนะครับรวมทุกอย่างนะครับในการคาดการณ์นะครับเนื่องจากมีตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามารวมไปถึงมี full moon party ด้วยนะครับซึ่ง full moon เป็น full moon countdown นะครับจากที่เกาะพะงันนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวเป็น ค่อนข้างมากนะครับและปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะขึ้นกว่าปกตินะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราให้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับครับก็ อยากช่วยฝากนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของราคานะครับอยากให้มีการแจ้งราคาอย่าง ตรงไปตรงมานะครับก่อนให้บริการนะครับรวมไปถึงช่วยกันดูแลนะครับให้เขามีประสบการณ์ที่ดีเพื่อที่เขากลับไปบอกต่อเกาะสมุยนะครับให้สมกับที่เราได้รับรางวัลต่างๆจากทั่วโลกมานะครับรวมไปถึงนะครับช่วยกันดูแลความปลอดภัยอยากให้เกาะสมุยนะครับมีความปลอดภัยนะครับ สิ่งของทรัพย์สินหายได้คืนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ชื่อเสียงของเกาะสมุยแตกต่างจาก แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆของโลกครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน